สวัสดีครับนี่อยู่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบชื่อว่า Yacht Tycoon นั่นเองนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ ธุรกิจ Roblox นั่นเองนะครับผมแบบนี้เนี่ย น่าจะมีสาม อี พี แล้วครับเนี่ยดูจากทรงนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเรือยอชต์นะครับผมนะนี่ โคตรใหญ่เลยทุกคนดู เรือยอชต์ทำไมมันใหญ่จังเลยนี่ เนี่ยโคตรใหญ่ก็เขาทำมาใหญ่เกิน เนี่ย โอเคสำหรับอย่างแรกอันนี้คืออะไร อ๋อบันไดทางขึ้นเรือเนาะอ่าไว้ปีนขึ้น เฮ้ยขอดำดูเรือหน่อย นี่คือแบบเพื่อความง่ายใช่ไหมแบบว่าจะได้ไม่ต้องทำ ไอ้ โมเดล คือทำโมเดลใหญ่ๆมันง่ายกว่ามั้งเออนั่นแหละใช่เพราะว่าทำโมเดลใหญ่ๆมันง่ายกว่าเขาเลยแบบทำมันใหญ่นี่คือไม่คิดจะย่อส่วนมันหน่อยเลย นะเพราะมันโอเค อันนี้เป็นราวกั้นเอาจริงไม่ต้องมีราวกั้นก็ได้นะดูโอ้โห นี่ผมแทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำตามเอาจริงเนี่ยดูระดับสายตาอยู่แค่เนี้ย อ่าฮะ อันนี้เอาอะไรอะไรมุมกล้องติดมุมกล้องติด มุมกล้องติดไปนึงโอเค อันนี้ได้เงินสิบห้าวิเอ้ยสิบห้าต่อวินาทีเนาะโอเค ค่อนข้างเร็วเลยฮะแต่ใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินก็คงหมดเองแหละเฮ้ยนั่งได้ด้วย อ๋อมองอะไรไม่เห็นเลยเห็นแต่เกาะกับท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้ เอาเอาโต๊ะทะลุได้ผมรู้สึกว่าผมมีปัญหากับมุมกล้องไม่ดิผมมีปัญหากับเมาส์มากกว่านะ รู้สึกช่วงนี้เมาส์มันเลื่อนไม่ค่อยไป เอาเอาไปเหยียบ Robux เขาอีกแล้ว เมื่อกี้อะไรนะดูไม่ทัน อันนี้ก็ที่กั้นอีกเหมือนเดิมโอ้ อันนี้อะไรอ่ะ มีเตาย่างบาร์บีคิวด้วยนี่ปาร์ตี้บาร์บีคิวได้เลยโอเคประตูนี้เอาทะลุได้ มาตกแต่งภายในดีกว่า อ่าฮะ ชั้นวางของนะ นี่ก็คงเหมือนกันแหละสองฝั่งนะครับผม สองฝั่งเหมือนกันเป๊ะ อ่าเติมไฟนิดนึงเพื่อความสว่างนะครับผมจะได้ไม่ต้อง เป็นมนุษย์ค้างคาวมนุษย์ถ้ำนะครับอยู่แต่ความมืด อ่า สองฝั่งนี้เหมือนจะเหมือนกันเป๊ะนะ น่าจะใช่เอาเงินหมด <laughs> เงินหมดละ เหมือนกันเป๊ะชัวร์นี่ไงเหมือนกันเป๊ะไหมมันก็ไม่เป๊ะนะต่างกันนิดนึงดูดิทุกคน แม่สวยเหมือนกันนี่อ้าวลืมลืมลืมซื้ออันนี้ โอเค อ่า ประมาณนี้ เอ้ยมันก็ไม่ได้ดูใหญ่ไปเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมเดี๋ยวนะห้องกัปตันน่าจะไม่ใช่อยู่ที่นี่ใช่ไหม ขอปีนออกไปดูหน่อย เดี๋ยวดิอ๋อใช่ห้องกัปตันอยู่ด้านบน อันนี้น่าจะสระว่ายน้ำใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงนะ อ่าห้องนอนไม่น่าใช่แล้วแหละนะ ห้องนอนอ้าวแค่นี้เหรอ โอเคซื้อมาซื้อมา มีวางเชลฟ์มีทีวีไหมล่ะฮะเออนี่ไงทีวีมาแล้ว ดีเลยอ่ะแล้วก็นอน แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับผมเหมือนกันเป๊ะแหละไม่ได้ต่างอะไรมากหรอก อ้าวนี่ไงมีสระน้ำด้วย อย่างน้อยมันก็มีให้นะแต่เล็กไปหรือเปล่าเนี่ย เออฮะอันนี้คืออะไรเอ่ย โกโกไดฟี่มันคืออะไรอะ สิบ อ๋อ อ่าบวกเพิ่มสิบ ต่อวินาทีใช้ยี่สิบ Robux แพงไปหรือเปล่าเนี่ย ทำยังไงอยู่ชายหาดเอ้ยแต่ก็สวยดีเหมือนกันนะถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะเนี่ยคนทำแบบนี้สวยทำได้สวยมากดู modern จัดอะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ยเดี๋ยวดูเลยโอ้หกสี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเออใช่ทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันมีคูณห้าด้วยนะ เออมันมีคูณห้า คอยด้วยแบบตอนนี้นะผมก็ใครที่ อยากเล่นแบบรวดเร็วก็มาเล่นช่วงนี้กันได้นะผมมีคูณห้าให้ ถือเป็นอะไรเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยเนี่ยผมจะได้สร้างเร็วๆนะ นี่คืออะไรโอ้เจ็ตสกีว้าวขับเจ็ตสกีเล่นเลย ไม่มีเสียงหน่อยเหรอ <laughs> มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ให้ผมเลย อ๋อออกไปดูเรือเราไกลๆดีกว่า ว้า โคตรขาวเลยทุกคนเอามืดอีกอะ เอ้ยแต่ผมเห็นสัญลักษณ์ปลาอยู่นะมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เข้าไปดูหน่อยดิ เย็ดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกด E กด E กด E เฮ้ยมันมีให้กด E ด้วย E ผมไม่ขังบังคับละนี่ไงโอ้มันเป็นโลมา โลมานี่ไงเขาทำโมเดลไว้ใต้นี้ด้วย แล้วนี่คืออะไรให้ความรักโลมาโอเคแล้วยุ่งกับโลมาเราไปสร้างเรือเราต่อดีกว่าแล้วว่าว่าแต่ว่ามันเหลือ ส่วนไหนอีกเนี่ยอ้าวลืมติดอันนี้เหรอนี่ไงขึ้นไปชั้นสองกัน โอ้โหโหมาก็สามพันเลยโอ้แต่ผมมีเงินเป็นแสนเนี่ยไม่น่าจะน่าจะชิล นะฮะเป็นเก้าอี้ เฮ้ยมีเสื้อชูชีพให้ด้วยใช้ได้ไหมไม่ได้ นี่นั่งล้อมวงกัน ข้างล่างก็ได้นี่ใช่ไหม ข้างล่างก็นั่งได้เหมือนกันแต่นี่เป็นนั่งในความสูงที่สูงขึ้น เห็นวิวกว้างขึ้นเลยประมาณนั้น อ่ามีที่ให้นอนด้วยอ่าฮะ อู้นี่ไง ที่นั่งคนขับ แล้วถามก่อนนะ คนบนเรือลำนี้เขาจะรอดกันใช่ไหมทุกคน เขาจะรอดกันใช่ไหมทุกคน ดูนะ คนขับไม่เห็นอะไรเลยมีแต่พวงมาลัย โอ้ มองพวงมาลัยแล้วขับ แล้วสามารถบังคับเรือได้ โอ้ว้าว มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> น่าจะชนจนเรือเละแน่เลยอย่างเงี้ย มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน เอ้ยเนี่ยมันต้องนั่งอย่างนี้ มันก็มีเสานี่บังอยู่ดีอะ อ๋อ เออ นี่ไง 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 แล้วไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ แต่ที่นั่งกัปตันจริงๆมันควรจะอยู่นี่แหละ ด้านหน้านี่ เออ นี่ไงทุกคนเนี่ย โอเค มองเห็นแค่น้ำครับนี่ไม่เห็นตัวเรือเลย มีเสานี่บังด้วย โอ้โห ติดเสาได้ถูกต้องมากเลยเนี่ย ใครออกแบบ โอเค แล้วตรงเนี้ยใครรู้บ้างว่าเก้าอี้นี้มีไว้ทำอะไร อยากรู้ เป็นคนดูแลอะไรหรือเปล่าเนี่ย ด้านหน้ามีไหม เอ้ย ด้านหน้ามี นี่เป็นอะไร อ๋อ ใส่เบาะนะครับ โอ้ นี่คือที่นั่งส่วนของด้านหน้าเนาะ นี่ ผมชอบหน้าเรือมาก อันนี้อะไรนะ สมอใช่ไหม เออ รอเงินแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้จากเงินเป็นแสน โอ้โห หมดละ เรียบร้อย เสร็จละ หน้าเรือ มันจะเหลือตรงไหนอีก ชั้นสามใช่ไหม นี่ไง ชั้นสามได้แล้ว โอเค ชั้นดาดฟ้านะครับ นี่ โอ้โห หมื่นสาม มองได้กว้างไกลจริงๆเลย อ๋อ เฮ้ย เกาะ เฮ้ย ระหว่างรอเงินน่ะ ผมว่าน่าจะใช้เงินเยอะแน่ๆเลยดาดฟ้าเนี่ย โอเค ผมไปเจ็ตสกีเล่นกันดีกว่าดี ผมมีเกาะที่น่าสนใจด้วย เนี่ยเนี่ย ไอ้เกาะเนี่ยผมสงสัยว่ามันคืออะไรอะ เกาะกลางเนี่ย เอ้ย มีรูปไอ้ถ้วยรางวัลด้วยนะ น่าจะมีอะไรให้เล่นแน่ๆเลย อู้ มีสีแดงๆด้วย ออบบี้ใช่ไหมเนี่ย มีลูกศรชี้ จะมีอะไรน่าสนใจอยู่ด้านบนยอดนั้น อู้ นี่ไง ออบบี้จริงด้วย แม่ easy โคตร basic obby แบบ basic มาก กระโดดข้ามอันนี้ อันนี้ก็คืออะไร อันนี้ก็ห้ามโดนใช่ไหม โดนแล้วตายใช่ไหม โอเค ลูกศรน่าจะโดนได้นะ คือเขาไม่น่าทำให้ลูกศรมันโดนไม่ได้หรอกมั้ง อันนี้คือ โอเค ไม่มีอะไรมากนะ ใครๆก็ผ่านได้แหละ แล้วมันจะอีกไกลแค่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่ไงถึงแล้ว ยอดประภาคารเหรอ เฮ้ย มันบอกให้ขึ้นไป claim reward อู้ ได้ห้าหมื่นครับ เกาะนั้นได้ให้เงินกับเราห้าหมื่น เราไปเล่นอีกรอบได้ไหม ชั้นที่สามนะครับ ตอนนี้เงินน่าจะเพียงพอต่อการสร้างแล้วแหละนะ <laughs> สี่แสนเนี่ย มันจะหมดเร็วแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดู อ่าฮะ เอาไปเหยียบใส่นี่ละ อืมอันนี้เป็นกระจกใช่ไหมกระจกโอเคอันนี้ก็นั่งชมวิวได้เหมือนกันนะนี่ แต่ว่าผมชอบตรงนั้นมากกว่านะผมชอบแบบเห็นหน้าเรือเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแบบ เนี่ย ไอ้ส่วนหน้าของเรือเออเนี่ยแหละผมชอบเห็นมากเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย เก้าอี้ อ๋ออันนี้คือคนขับแล้วถามจริงแล้วคนข้างล่างคืออะไรแบบอันนี้คือกัปตันจริงๆใช่ไหมหรือว่าไง นี่ผมไม่รู้ว่าไอ้นี้เท่าไหร่เอ้ยสร้างเสร็จแล้ว achievement ด้วยนี่อันนี้คือกัปตันใช่ไหมซึ่ง ก็มองอะไรไม่เห็นอยู่ดี <laughs> โอเคผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อ่า starter yacht นะครับเรือยอชต์เริ่มต้นนะครับสำหรับว่าอ่าวันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรือยอชต์ลำนี้นะอ่ะ คลิปหน้านะครับผมเรามาต่อกันที่ Modern Yacht นะครับแล้วก็ Fantasy Yacht กันดีกว่านะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm